เหมือนเดิมครับ ก็ มาเป็นแพ็คอีกแล้วครับผมวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
คนอื่นล่ะคะลูก
ครับดีใจครับดีใจจริงๆพวกเราเพิ่งไป จบที่โชว์ญี่ปุ่นมาครับก็4คนเหมือนกันแล้วก็มีพี่ๆคนอื่นด้วยแต่ว่างานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เรามาเจอกันครับ
ค่ะให้เล่าถึงไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างหูคนเยอะมาก
จริงจริง
โอ้สนุกมาก
ตื่นเต้นครับพวกเราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกครับ
ดิวเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะ แต่ว่าก็เหมือนเราได้ไปทำหลายอย่างเนาะมีหลายงานหลายรูปแบบที่นู่นแล้วก็ไปทำกัน4คนก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับ ก็อยากไปทำอีกครับ
ไม่ได้เจอแค่แฟนๆได้เจอสื่อญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเรามีหลาย ๆ สัมภาษณ์หลาย ๆ นิตยสารที่ได้ไปร่วมทำที่ญี่ปุ่นในวันนั้นครับ แต่ว่ายังไม่ได้ วางเขาเรียกนะวางแผงอะไรครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ครับ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอเชียทัวร์
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีเป็น Shooting Star Asia Tour ครับผมซึ่งประเทศแรกเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่อินโดนีเซียจาการ์ตาครับ 15 ตุลาคมนี้ แล้วก็ยังมีอีกทั้งหมดรวมทั้งหมดมีทั้งหมด 9 ประเทศครับผมก็ติดตามกันได้ครับ
ครับ
อย่างความพิเศษของแต่ละประเทศที่เราไปอะไรเงี้ยมันจะต้องเตรียมแบบเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนคลับมีไหมคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวแต่ละประเทศเราจะมีความพิเศษแตกต่างกันแน่นอนครับยังไงก็ติดตามกันได้เลยครับ
นี่คือแบบว่าต้องไปเป็นแพ็คเตรียมอะไรมาบ้างคะได้ไปหลายประเทศเลยนะ
ครับ
จริงๆพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยแบบว่าได้ไปหลาย ๆ ประเทศด้วยกันทั้ง 4 คนเนี่ยครับก็เราก็คงเตรียมตัวเต็มที่แล้วก็เตรียมโชว์เต็มที่ครับ
แค่ไปญี่ปุ่นก็ดูรูปมาเยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้จริงๆอันนั้นเราทำงานแทบจะตลอดเลยเราแบบแอบแวบถ่ายรูปนิดนึงอะไรครับ
หลายๆคนมองว่าพวกคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแบบศิลปินไทยอะไรเงี้ยนักแสดงไทยอะไรเงี้ย ต่างประเทศเลยเรา
ครับก็ดีใจครับดีใจที่มีโอกาสได้ไปซอฟต์พาวเวอร์ดีใจที่มีโอกาสได้เผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆที่เป็นมีความเป็นไทยด้วยนะครับก็หวังว่าอย่างที่บอกครับถ้าเราไปทัวร์หลายประเทศเราก็จะ ไปแบบนี้เรื่อยๆครับ
เอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ด้วย
ครับ
อย่างน้อยแฟนๆต่างชาติก็รู้แล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะน่ารักมากหล่อมาก
ครับครับ
น้องวินต้องเตรียมตัวมากขึ้นไหมคะเพราะอย่างในญี่ปุ่นมีหลุดนิดนึง ที่คนแชร์ไปไวรัลเลย
พูดอะไรล่ะ
กับนานิ
อ๋อครับ
นานิหล่อดังมากเลยอ่ะ
คือด้วยความที่เราตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เจอแฟนๆชาวต่างชาติครั้งแรกด้วยแฟนๆชาวญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยก็เลย แอบ <laughs> อยู่ๆก็เนื้อหายไปจากหัวเฉยเลย ก็เลย ครั้งรอบที่2ก็เลยแบบเฮ้ยเรามานั่งท่องเนื้อกันอย่างแม่นเลยกับพี่นันที่2คนว่าอย่าลืมนะอย่าลืมช่วยกันนะอะไรครับ
แต่คือคนแบบว่ากลับกลายเป็นว่าคนเอาไปแชร์ว่าเออน่ารักเนอะ
ครับผมก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นครับ
เขินไหมเขินไหมพอแบบมีการแชร์
ก็นิดนึงครับก็รู้แล้วแหละเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าโหพลาดแล้วเราผิดแล้วเราอุตส่าห์เตรียมตัวกันแต่ว่ามันตื่นเต้นมากก็เลยแบบเผลอลืมไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะให้ฝากผลงานของสี่คนนี้นึงค่ะ
พี่นานิครับ
ครับก็เดี๋ยวจริงๆก็ติดตามพวกเราได้เรื่อยๆครับทาง IG หรือว่า
ครับ
Twitter ครับแล้วก็ อย่างผมก็จะมีโปรเจกต์ซีรีส์กับน้องดิวครับในปีนี้ก็จะเป็น Home School ครับใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับก็เพิ่งมีเพลงปล่อยไปครับที่เพลง Lost and Found ครับแล้วก็ 12 กันยายนนี้ครับจะมีเพลงที่เป็นเพลง OST ของซีรีส์ Good Old Days ครับผมร้องกับต้าเหนิงด้วยชื่อเพลงว่าระหว่างทางครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับของผมก็จะเป็นซีรีส์ Good Old Day เหมือนกันครับก็on air ไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูตอนของวินก็สามารถไปดูย้อนหลังด้วยได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนพี่ๆคนอื่นด้วยครับผม
ครับ
ครับผมก็เนี่ยไม่ไปรับบทเป็นรับเชิญของคุณอเดย์พี่วิน
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ไปดูกันได้ครับ ก็มีไปเล่นๆแกล้งๆหน่อยครับ แล้วก็ซีรีส์กับพี่นานิที่บอกไปครับ แล้วก็ยังไงติดตามพวกเราสี่คนครับ ก็มีได้ร่วมงานกันอีกเยอะเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ